สนับสนุนโดย ท่อดี ท่อ PVC ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนเป็นข่าวนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมมาร่วมเจาะลึกบุคคลสำคัญในวงการกีฬาไทยนะครับโดยผมเดชาคูรัตนเวชหรือแบรนด์ท่าพระนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สตูดิโอของสยามสปอร์ตนะครับแขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับต้องถือว่าเป็นผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการกีฬาไทยเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับและตำแหน่งท่านนั้นเป็นหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 27 ครับที่ประเทศเมียนมาที่ผ่านพ้นมาเมื่อไม่นานมานี้ท่านรับหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยครับคุณธนาไชยประสิทธิ์ครับสวัสดีครับพี่ต้อมครับ
ครับสวัสดีครับคุณเดชาครับ
ครับผมนะครับพี่ต้อมหรือว่าคุณธนาไชยประสิทธิ์นะครับก็ถือว่ามีความสนิทคุ้นเคยกับบรรดาน้องๆสื่อมวลชนนี้เยอะเลยทีเดียวนะครับต้องเรียนถามพี่ต้อมนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องของการมารับงานเป็นหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยเนี่ยฮะ
ครับ
ขอบเขตของการทำงานนี่เป็นไงบ้าง
การทำงานนะครับผมมองดูว่าอาจจะต้องแบ่งออกเป็น 3 ระยะนะครับก็ระยะแรกเนี่ยคือก่อนการแข่งขันนะครับก่อนการแข่งขันเนี่ยเราก็ต้องประสานงานกับ
ครับ
สมาคมกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทยในการที่จะคัดเลือกนักกีฬาที่จะส่งไปทำการแข่งขันนะครับเมื่อเราคัดเลือกได้แล้วเราก็ส่งรายชื่อ
อือหือ
แล้วก็อีเวนต์ต่างๆที่แต่ละชนิดกีฬาเนี่ยส่งผ่าน คณะกรรมการคัดเลือกแล้วเนี่ยก็ส่ง
ครับ
ชื่อทั้งหมดไปให้เจ้าภาพแล้วก็ไปประชุมร่วมกับเจ้าภาพ
อืม
ก่อนการแข่งขันเนี่ยอย่างน้อยประมาณสัก6เดือนเนี่ยนะครับทางเจ้าภาพก็จะเชิญหัวหน้านักกีฬาของแต่ละชาติเนี่ยไปประชุมสัมมนาร่วมกันแล้วก็พาดูสนามดูถึงความพร้อมของเจ้าภาพอะไรต่างๆนะครับก็เป็นช่วงที่ก่อนเนี่ยก็ประสานงานกันแล้วก็
อืม อือหือ
กำหนด deadline ต่างๆตามที่เจ้าภาพต้องการว่า ก่อน3เดือนนะครับ
ครับ
entry form by number 1 เดือน entry form by name ใครจะเปลี่ยนจะมีการบาดเจ็บหรือไม่แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวปรับตัวนักกีฬาเจ้าหน้าที่ผู้จัดการทีม
อือหือ
โค้ชอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องทำให้เรียบร้อยแล้วก็ในวันก่อนสักประมาณ7วันเนี่ยจะมีการเรียกว่า
อืม
DRM นะครับก็เป็นการลงทะเบียนครั้งสุดท้าย
ครับ
ของแต่ละประเทศนะครับคือหลังจากที่เราไปลงทะเบียนครั้งสุดท้ายมีการ confirm รายชื่อจะมีการแก้ไขไหมในครั้งสุดท้ายนะครับซึ่งถ้าจะเจ็บจะป่วยหรือว่าจะอะไรเนี่ยในอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยยังมีสามารถจะแก้ไขตรงนั้นนะครับคือหลังจากวันที่เราเซ็นปุ๊บเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้แล้วอันนี้ก็ถือว่าก่อนการแข่งขันประมาณสุดท้ายก็คือ7วันก่อนการแข่งขันเนี่ยเพื่อเจ้าภาพก็จะได้ไปลงในรายละเอียดทั้งหมดของแต่ละชาติว่าสรุปมีนักกีฬา
แก้ไขตรงนั้นเลย อือหือ
กี่ประเทศที่เข้าการแข่งขันแล้วก็มีการจับแบ่งสายอะไรต่ออะไรเรียบร้อยแล้วซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้เปลี่ยนแล้วนะครับก็ถือว่าอันนั้นคือก่อนการแข่งขันนะครับทีนี้ในระหว่างการแข่งขันเนี่ยเราก็ต้องมี
อือหือ อืม ฮะ
ประชุมร่วมกับหัวหน้านักกีฬาร่วมกับทางเจ้าภาพ
ครับ
ทุกๆเช้านะครับประมาณ 7:30 ถึง 9 โมงก่อนที่จะ มีกิจกรรมอะไรประจำวันว่าใครจะออกไปเชียร์กีฬาไปทำภารกิจอื่นเนี่ยทุกเช้าก็จะต้องมานั่งคุยกันว่า
อืม
ในแต่ละวันที่ผ่านมาเนี่ยมีกิจกรรมอะไรแล้วก็มีปัญหาอะไรใน
อ๋อ
ของนักกีฬาแต่ละชาติใครจะ
ฮะ
ร้องขออะไรมีปัญหาเรื่องรถรับส่งเรื่องอาหารการกินเรื่อง การตัดสินเรื่องเกมการแข่งขันก็จะพูดกันในแต่ละเช้าของทุกๆวัน
อือหือ
ในระหว่างในช่วงการแข่งขันในช่วงนั้นนะครับก็เปิดให้ทุกชาติได้
อืม
มีการคุยกันแล้วก็จะร้องขออะไรเจ้าภาพแล้วเจ้าภาพจะแก้ไขปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้คือในช่วงเช้าของในแต่ละวันนะครับ
ครับ
พอหลังจากนั้นเราก็อาจจะต้องไปเยี่ยมไปเชียร์นักกีฬาทีมไทยไป ทีมต่างๆนะครับซึ่งมี
อือหือ
หลายสมาคมในครั้งนี้ก็ต้องแบ่งออกเป็นถึง4เมืองนะครับผมเราก็ต้องมีการแบ่งนะครับหน้าที่รับผิดชอบอาจจะต้องมีผู้ช่วยนะครับ
<chuckles> ฮะ
ที่ร่างกุ้งนะครับ
อืม
ที่แข่งเรือใบนะครับแล้วก็ที่มันดาเลที่แข่งบอลหญิงอะไรเงี้ยก็ต้องมี
บอลหญิงใช่ที่นั่น
แต่ละทีมผู้ช่วยไปดูแลนักกีฬาในแต่ละ พื้นที่นั้นนะครับก็จะต้องแบ่งงานกันออกไปแต่หลักใหญ่ๆเนี่ยก็คือที่เนปิดอร์ซึ่งประมาณ
อือหือ ฮะ
70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของนักกีฬาทั้งหมดทีมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่เนปิดอร์ซึ่งเป็นหลักใหญ่แล้วก็เหรียญเยอะที่สุดนะครับซึ่งผมก็ต้องอยู่ตรงนั้นประจำนะครับเนื่องจากว่ามีการประชุมทุกเช้าเขาใช้เนปิดอร์เป็นที่ประชุมแล้วก็ประชุมในหมู่บ้านนักกีฬาก็คือหัวหน้านักกีฬาเจ้าหน้าที่ก็ต้องนอนอยู่กับนักกีฬาในหมู่บ้านเพราะเช้า
ครับ อือหือ อืม
7 โมงก็มีมาร่วมประชุมร่วมทานอาหารเช้าแล้วก็ประชุมกันประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
เนปิดอร์นี่หรือว่าทางด้านของเนปิดอร์เกมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ว่าไปแล้วมือใหม่หัดจัดปัญหามันเยอะแน่
ครับ ปัญหานะครับก็แต่ว่าพูดถึงสถานที่สนามการแข่งขันที่พักอะไรนี่โอเคหมดทุกชาติยอมรับว่าใช้ได้นะครับพม่าจัด
อือหือ
ในคราวนี้แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องระบบการแข่งขันต่างๆระบบอินเทอร์เน็ต การตัดระบบการตัดสินนะครับ
ฮะ
แข่งเสร็จแล้ว ผลการตัดสินเนี่ยจะขึ้นไม่มาสักทีหนึ่งเรียกว่าเน็ตก็ล่มบ่อยบ่อยมากอะไรนะครับแล้วก็การจัดเนี่ยเขาก็พยายามที่จะประหยัดงบประมาณก็ใช้กรรมการท้องถิ่นเป็นหลักนะครับซึ่งการตัดสินเนี่ยก็ย่อมมีการผิดพลาดเนื่องจากว่าพม่าเนี่ยเกือบ
ไม่มาสักทีรอยิ่งนาน อ่าฮะ อ่าฮะ
40 ปีแล้วที่เขาไม่ได้เป็นเจ้าภาพในกีฬานานาชาติเลย
ครับ
นะครับก็ทำให้มีปัญหาในการ ตัดสินในระบบการจัดการพอสมควรครับแต่ว่าระบบเรื่องที่พักอาศัยเรื่องสนาม
อืม
ต่างๆเนี่ยเขาพยายามที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็พยายามที่จะ
ฮะ
ต้อนรับการดูแลเนี่ยดีมากนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าขาดประสบการณ์ตรงนั้นครับก็ทำให้มีปัญหาครับ
อืม อืม ใช่แล้วนะครับผลงานของนักกีฬาไทยที่ผ่านมานะฮะ106เหรียญทอง
ครับ107ใช่ไหม
107นะฮะโอเคไหมฮะ
ครับ107 เหรียญทองก็ถือว่าโอเคนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็วิเคราะห์กันว่า100ถึง110ประมาณนั้นอยู่ในช่วงในแรงระหว่างนั้นซึ่งก็ผลงานออกมา107ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับแต่ว่าเราคาดการณ์ว่าเราน่าจะเป็นที่2หรือที่3เนื่องจากว่าพม่าในคราวนี้จัดกีฬาประเภทกีฬาพื้นบ้านเนี่ยเข้าไปเยอะเกือบ100เหรียญทีเดียวนะครับเราก็คิดว่าพม่าคงจะนำโดดแซงเราไปแต่พม่าในคราวนี้ก็ทำได้80ประมาณ80เหรียญทองนะครับ
อืม ครับ ฮะ
เนื่องจากว่ากีฬาพื้นบ้านเนี่ยเขาต้องไปเชิญประเทศอื่นๆที่เราไม่ได้ร่วมเนี่ยเช่นทั้งติมอร์ทั้งเวียดนามอินโดลาวอะไรเงี้ยเข้ามาร่วมแข่งขันเพราะไม่งั้นพวกนี้จะไม่แข่งด้วยเขาก็ต้อง
อืม อืม
กระจายเหรียญออกไปเพื่อที่จะไปให้กับประเทศที่มาร่วมแข่งขันเหมือนก็ไปเชิญเข้ามาว่าคุณมาแข่งในครั้งนี้น่าจะมีการันตีว่าเขาจะต้องได้เหรียญกลับไปด้วยไม่งั้นเขาก็ไม่ยอมมาก็ทำให้เขาจะต้องแบ่งเหรียญออกไปก็ทำให้เขาตามเราไม่ทันนะครับ
ฮะ อ่า อ่า อืมเหมือนกับว่าเราออกตัวว่าออกตัวไว้ก่อนว่าเอ้ยเราคงจะโอกาสที่จะเป็นเจ้าเหรียญทองเนี่ยคงลำบากเพราะว่าพม่ามีการบรรจุกีฬาพื้นบ้านเนี่ยเข้ามาเยอะนะฮะออกตัวไว้ก่อนว่าน่าจะได้แค่สองที่สองพอ
ใช่ครับ ครับ ครับครับ
แต่ไปประมาณได้ที่หนึ่งเลย
ได้ที่หนึ่งก็ถือว่ามันก็เป็นการว่าเรามองดูว่าไม่กดดันนักกีฬาไทยงั้นเราถ้าเราออกข่าวว่าเฮ้ยเราต้องเป็นที่หนึ่งเนี่ยนักกีฬาก็พยายามก็จะต้องกดดันว่าเอ๊ะ
อือหือ
พลาดไม่ได้อะไรไม่ได้นี่เราก็ยังเล่นผมมองดูว่านักกีฬาก็เล่นกันสบายๆแล้วก็พยายามที่จะทำผลงานให้ดีขึ้นนึกว่าโดนสบประมาทว่าคุณไม่ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า เรานี่จะไปเน้นในเรื่องของกีฬาที่เป็นสากลนะส่วนใหญ่ซึ่ง
ใช่ครับเราตั้งเป้าไว้ตรงนั้นครับ
อืมนะฮะ และทำได้ดีด้วย
แต่ซึ่ง ใช่ครับในกีฬาที่เป็นสากลเนี่ยเราก็ทำได้ผลงานได้ดีทีเดียวแล้วก็มีการทำลายสถิติหลายชนิดกีฬาทีเดียวนะครับก็ถือว่าในครั้งนี้เนี่ยก็ผลงานของนักกีฬาไทยเนี่ยก็เป็น ที่ประทับใจแล้วก็ไปไหนกลับมาเนี่ยก็มีแต่คนชื่นชมผลงานในครั้งนี้ซึ่งเทียบกับคราวที่แล้วเนี่ย
อืมอืม
ที่เราเป็นเจ้าภาพเนี่ยเรา
ฮะ
ถูกตามกับเวียดนามแค่เหรียญเดียวหรือ2เหรียญเองเฉือนกันนิดเดียวในว่าต้องลุ้นกันจนสุดท้ายเลยนะครับ
อ่า ฮะ มาตรฐานของกีฬาอย่างไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอินโดเงี้ยอินโดเวียดนามมาเลสิงคโปร์อะไรเงี้ยนะฮะเปรียบเทียบกับเราแล้วเป็นไงฮะ
ครับ ก็ผมว่ามาตรฐานเราก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีขึ้นนะครับในครั้งนี้ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็เป็นห่วงอินโดนะครับหรือว่าเวียดนามเขาก็มาดี ใน2-3ชนิดกีฬาก็คือจะเป็นกรีฑาว่ายน้ำแล้วก็ยิงปืนซึ่งอันเนี้ย3อันเนี่ยผมมองดูเวียดนามน่ากลัว
อือหือ อือหือ
นะครับแต่อันอื่นเนี่ยสถิติเราแล้วก็ผลงานของนักกีฬาเราเนี่ยยังใช้ได้ยังดีเหมือนเดิมอยู่นะครับยกเว้น นักกีฬาเนี่ย เรายังใช้นักกีฬารุ่นเก่าๆอยู่พอสมควรนะครับนักกีฬาเริ่มจะมีอายุแล้วก็
ฮะ
สร้างรับใช้ชาติมานานซึ่งตรงนี้เราจะต้องเร่งสร้าง นักกีฬารุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้ามาทดแทนนักกีฬารุ่นเก่าๆครับ
นี่แสดงว่าในอีก2 ปีข้างหน้าที่สิงคโปร์เนี่ยการ เปลี่ยนถ่ายสายเลือดนักกีฬานี่มันจะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนมากขึ้น
ผมมองดูหลายๆชนิดกีฬาอย่างเช่นว่ายน้ำอย่างอุ้มก็ประกาศว่าคราวนี้อาจจะไม่ลงแล้วหรือว่า
อือหือ
วิ่ง น้องปลาก็บอกว่าจะจบที่สุพรรณบุรีเกมแล้วเพราะว่าอายุ30แล้ว
อ่า ฮะ เออ
30นะครับก็หลายคนนะครับยังรับใช้ชาติมายาวนานผมมองดูว่าน่าจะมีการผลัดเปลี่ยนนะครับซึ่งสมาคมแต่ละสมาคมอย่างเช่นกีฬาเขาจะมีทีมรุ่นใหม่พยายามจะสร้างขึ้นมาครับ
อืมนะครับผมจบจากซีเกมไปแล้วเนี่ยนะฮะก็ทราบว่าจะมีการประมวลสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ละสมาคมกีฬาว่าสมาคมนี้เป็นยังไงบ้างสอบผ่านไม่ผ่านอันนี้ได้มีการคุยกันบ้างยังฮะ
ครับตอนนี้ก็เริ่มเรากำลังทำรายงานนะครับกำลังเริ่ม ซึ่งคณะกรรมการโอลิมปิกเนี่ยจะมีการประชุมในอาทิตย์หน้านี้แต่ว่าในขณะนี้ผมแล้วก็รองหัวหน้านักกีฬานะครับท่านดร.สุพิศ สมัยโตท่านรองธินกร ดำบลจิตอะไรเงี้ยก็เอาข้อมูลต่างๆมาร่วมกันแล้วก็เราจะมีข้อมูลเก็บข้อมูลจากสมาคมกีฬาด้วยว่ามีปัญหาในระหว่างการแข่งขันเนี่ย
ฮะ
ต่อจากที่เราต้องไปดูแล้วเนี่ยเราก็ต้อง ให้สมาคมทำรายงานนะครับของแต่ละสมาคมผลงานของว่าได้เหรียญอะไรนะครับแล้วก็มีปัญหาอะไรบ้างในระหว่างการแข่งขันนะครับแล้วเราก็จะมารวบรวมสรุปนะครับเสนอต่อ
ฮะ
คณะกรรมการโอลิมปิกแล้วก็องค์การโอลิมปิกเนี่ยก็เสนอต่อท่านรัฐมนตรีกีฬานะครับก็จะเป็นเสนอสรุปผลนะครับ ว่าเราไปทำงานแข่งขันเนี่ยเราได้มากี่เหรียญเรามีนักกีฬาไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีผลงานอย่างไรแล้วก็มี
อืม
ข้อเสนอแนะอย่างไรแล้วก็เราก็จะเอาผลจากที่แต่ละสมาคมกีฬาเนี่ยได้ให้เรามาว่าเขามีคอมเมนต์ยังไงแล้วก็เขามีปัญหาในการแข่งขันในครั้งนี้มีการตัดสินอย่างไรนะครับสนามเป็นอย่างไรอะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็มารวบรวมแล้วก็นำเสนอ
อือหือ
ต่อคณะกรรมการโอลิมปิกซึ่งจะมีการประชุมน่าจะประมาณอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมกราคมนี้ครับ
มันจะมีผลในเรื่องของงบประมาณในการสนับสนุนสมาคมด้วยหรือเปล่า
ผลเนี่ยผมว่าก็น่าจะมีนะครับเนื่องจากรัฐบาลก็คงดูว่าผลงานในครั้งนี้สมมติว่าในครั้งนี้เรามีผลงานดีขึ้นแล้วก็เป็นที่ชื่นชมของประชาชนนะครับทั่วประเทศเนี่ยผมก็มองดูว่ารัฐบาลเนี่ยน่าจะงบประมาณเนี่ยก็น่าจะมีการเพิ่มแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับงบที่
อืม
การกีฬาจะได้รับในแต่ละปี
ท่านผู้ชมครับนั่นเป็นเบรกแรกของคนเป็นข่าวนะครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปนะฮะเราจะมาเข้มข้นในเรื่องราวของเอเชียนเกมที่อินชอนนะครับรวมไปถึงยูทเกมและก็บีชเกมที่รออยู่นะฮะคาดหวังจะเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่ครับมาติดตามครับ